ผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านและขอสวัสดีผู้ที่มาเที่ยวงานใหม่ทุกๆคนครับกับผมนายยืนยงพรหมรินทร์มาจากบ้านหนองแปนตำบลหนองแปนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเชิญรับชมรับฟังเพลงกล่อมลูกอีสานมวลมวลได้แล้วค่ะ ลูกคำเอ๋ย พอสีจ๋าบอนบันแถลงการคังยิ่งใหญ่ ปวงส้นไทยโศกเศร้า แม่หลวงเจ้าได้ด่วนลา พระพันปีหลวงเสด็จฟ้าแดนทินสวรรค์ทอง น้ำตาน้องรินไหลลังลงห้ำพื้น ไทยเฮายืนหยัดใดแม่หลวงไทยได้ตุ่มตอม ปวงประซาขอนอบน้อมพระคุณล้นแม่แผ่นดิน พระเสด็จสู่แดนสวง ไทยทั้งปวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้านายยืนยงพรหมรินทร์ ฟังเอาเด้อลูกหลาเจ้าใหญ่มาให้เจ้าเป็นคนหูผู้ดีสร้างคุณงามความดีให้บ้านเมืองเฮาคือจังองค์พระแม่พันปีหลวงผู้เพิ่นคำสู้แผ่นดินไทยให้อยู่ซุ่มกินเย็นเด้อลูกหลา เอาบัดนี้พอสิขูดกล้วยหวานๆป้อนเจ้าก่อนสิกล่อมเจ้านอนเด้อลูกเด้อ โอ้ยเนาะ เอาลูกหลา กินกล้วยเด้อลูกเด้อ เอา อ้าม อ้ามเอา กินน้ำนำเด้อโอ้ยเนาะ เอา อ้ามลูกหลาเอา อิ่มแล้วบ่ลูกเอา อิ่มแล้วเนาะบัดที่นี่ลูกหลาเจ้าอิ่มแล้วพอว่าสิอาบน้ำให้เจ้ามื้อนี้คือเป็นทรงอากาศหนาวๆแท้ ให้มันอาบน้ำให้บักลาคือสิเป็นไข้เป็นหวัดแท้อันยังสั่นพอสิเสียตัวให้เจ้าเนาะลูกเนาะ ผ้าอ้อมพอกับพ่อได้ซักได้ลูก เอาโอ้ย เจ้าเป็นเจ้ายิ้มเนาะเอ้ยเป็นแต่สร้างให้ลูกลากระเดยเอา เอาเอา เอาเอา โอ้ยเนาะเอาลูกลาเอาบัดที่นี่ เสร็จตัวแล้วพอสิทาแป้งหอมๆนะลูกลาเอา ทาแป้งแล้วนอนเนาะลูกเนาะเอาเขาอูนอนเด้อลูกเด้ออย่าให้อย่าแอวเด้อพอสิเฝ้าไปแข่งสารพันงานไหมเพิ่นถ่ายอยู่ปะ เอานอนเด้อลูกหลาเอานอนเด้อ เออ นอนสาลาลับตาพอสิกอม เจ้า บ่นอนแมวพงสิกาดแก้ม เจ้า บ่แย่แมวน้อยสิกาตา พอ ไปให้หมูไข่ไก่มา พอ ไปนาหมูไข่ปลา มาปอน แม่เจ้า เลี้ยงมอนเข้าป่าสวนมอน เด็กอ่อนซ้อนมันลูกมันตื่น ลูกให้สะอื่นงมไต ขี่กระบอง มือพ่อปองอุ้มลูกลงอู พอหูอยู่ลูกอยากกินนม เสียงทมทมขี้เหี่ยวอีดอ้อย เลี้ยงลูกน้อยมันยากมันสา พอ อยากปา ลูกเมียไป บวช สร้างผนวดในศาสนา เจ้าใหญ่มา อย่าลืมคุณพ่อแม่ เป็นหญิงแท้ให้เจ้าไปไหว้ คันเป็นสายให้เจ้าไปบวช ให้ยิ่งยวดในศีลในธรรม ให้จดจำบุญคุณพ่อแม่ พอได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ เอา พอท่านนอนอยู่ตีลูกโอ้ยมื่นตาโพลูอยู่ที่เนี่ยเอา บ่ทันได้นอนอยู่เอาเฝ้านอนลูกหลาพอสิได้ไปลองสารพันงานใหม่ เพิ่นถ่ายอยู่พุ่นน่ะเอานอนเด้อลูกเด้อ นอนสลา ลาบตาพอสิกอม นอนอ้อมล้อมลาบแล้วพอสิกวย พอสิอวยพระเจ้าไปเล่น น้ำสีเย็นทางบ้านเกิดพอ น้ำออกบ่อวัดหลวงปู่ผาง สื่อเสียงดังปู่ผางแค่บอ ไผ่มาหอดจอดบายบูสา พอ สิพาเที่ยวเมืองขอนแก่น เมืองขอนแก่น200 กว่าปี งามอีหลีประเพณีฮีดข้าว ปู่ย่าเฒ่าพาเที่ยวงานใหม่ งามวิไล ผ้าไหมขอนแก่น เมืองเสียงแคนแดนดอกคูณบาน ท่านพองามขาจรเกียรติเท่านี้ นายกดีท่านวาทนา มา ลูกมา พากันผูกเสียว แล้วไปเที่ยวเบิงไดโนเสาร์ ไป เบิงเต่าละมันจาบ้านกอ พอสิบอกสุดยอดของดี เออ นอนสลา ลาตา พอสิกอม คำแพงพอนี่เอ๋ยคำแพงพอนี่เอ๋ย มิดอิงติ่งเลยวันนี้รับแล้วค่ะ
ครับ